เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sword Chronicles: Awakening นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกม RPG นะครับ จัดทีมต่อสู้ตะลุยด่านนะครับ จะเป็นแนวสามก๊กนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับก็เปิดให้เล่นทั้งหมดนะครับ 10 เซิร์ฟเวอร์กันแล้วนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ 10 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมมือถือราคาถูก ใครอยากเติมเกมมือถือ ราคาถูกและก็สะดวกปลอดภัยนะครับ ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ หรือว่าสแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะเลือกเติมเกมมือถือทุกชนิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรูปแบบการเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกให้ฟังก่อนว่าเกมนี้นะครับจะมีเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะว่าใน store ไทยนะครับยังไม่เปิดให้เล่นนั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเราเริ่มเกมมานะครับ จะมีตัวละครหลักให้เลือกทั้งหมด 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็คือตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้ชายนะครับ ผมขอเลือกตัวละครผู้ชายแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะตั้งชื่อได้นั่นเองนะครับ ผมขอตั้งชื่อเป็นชื่อช่องผมเลยแล้วกันนะครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ ตัวละครของเรานะครับ จะเข้ามาในสู่หน้าเนื้อเรื่องนะครับ ให้เราทำการกด skip ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ตัวเกมจะตัดมาสู่ด่านต่อสู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเล่นหรือว่าดูในส่วนของแนวทางการเล่นรูปแบบได้นะครับ ตัวเกมก็จะมีการต่อสู้ผสมการพูดคุยนะครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีเอฟเฟกต์ skill สวยงามมากๆเลยนะสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกม Turn-Based นะครับอารมณ์ RPG นิดๆนะครับก็สามารถที่จะมาโหลดเกมนี้ได้นะครับในแท็บๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับแล้วก็มี skill ที่สวยงามนะครับพร้อมกับแอนิเมชันที่อลังการมากๆนะครับสำหรับตอนนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นโจโฉหรือเปล่านะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับใครที่มี skill ในการอ่านนะครับก็จะสนุกนะครับหรือว่าคนไม่รู้นะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเราไม่สามารถที่จะกด skip ได้นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครหลักของเรานะครับ ที่ยืนอยู่ข้างหลังสุดนะฮะ ส่วนตัวละครขวามือนะครับน่าจะเป็นลิปโป้นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นลิปโป้ที่ดูน่าเกรงขามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับหลังจากที่เราดูเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะครับตัวเกมจะตัดมาที่ด่านด่านหนึ่งนะครับให้เราทำการกดที่ด่านนั้นแล้วสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับเราจะมีหน้าที่อยู่ หลังจากนั้นนะครับเราจะมีหน้าที่อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีตัวละครเนื้อเรื่องนะครับอยู่ข้างหน้านะเกมนี้สามารถที่จะจัดทีมได้นั่นเองนะครับก็เป็นเกมที่น่าเล่นและก็น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ รูปแบบ skill ก็มีความสวยงามแล้วก็ความอลังการนะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ ตัวเกมจะสอนให้เราเล่นในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็เทคนิคการต่อสู้ต่างๆ ภายในเกมเบื้องต้นนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นเนื้อเรื่องเบื้องต้น แล้วก็ปลดล็อกตัวละครใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวละครของเรานะครับจะตัดมาสู่ อีกด่านหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ทางตัวเกมนะครับสามารถทำให้เรานะครับกด auto ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สบายมากขึ้น สำหรับใครนะครับที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับ หรือว่าอยากเล่นเพลินๆนะครับ ดูจอเพลินๆก็สามารถที่จะกด auto ให้กับตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับ จะผ่านด่านไปอย่างชิลๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะกดคูณ 2 ได้นะครับ ด่านสุดท้ายก็จะเป็นบอสนั่นเองนะครับ ตัวละครของเราจะตัดมาที่ด่านที่มีบอสยืนอยู่ข้างหลังนะครับ ให้เราทำการโจมตีให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะจบ mission หรือว่า chapter 1นั่นเอง เมื่อจบ chapter แรกนะครับ ตัวละครของเราจะได้รับของรางวัลมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่าการสุ่มใบนะครับ แล้วก็ fate rune นะครับ แล้วก็ส่วนเงินนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี new chapter ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์ให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของ UI แล้วก็ระบบต่างๆ ให้ดูเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ ไปดูกันเลยหลังจากนั้นนะครับตัวเกมจะตัดมาในส่วนของหน้า UI นะครับหรือว่าหน้าตัวเกมเนาะแล้วก็จะมีระบบนะครับบอกให้เรานะฮะกดสุ่มตัวละครได้เลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของการสุ่มตัวละครนะครับ ไม่สามารถที่จะกด skip ได้นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าแอนิเมชันสวยงามมากๆนะครับ นี่ได้ระดับ R มา 1 ตัวนะครับ Hero Skill นะครับก็จะมีในส่วนของรายละเอียด skill บอกนั่นเอง นี่นะครับเราได้มา1ตัวแล้วนะครับ เวนจินี่ครับ ไม่รู้นะฮะว่าในสามก๊กชื่ออะไรนะเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับตัวเกมจะให้เรานะครับลากตัวละครที่เราได้มาใหม่ใส่ไปในทีมเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีค่าความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการเล่นนะครับเราก็ทำความเข้าใจกับมันก่อนนะฮะ อัพเป็นเลเวล5นะครับ ก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่เล่นไม่เป็นเนาะตัวเกมมีระบบการสอนอยู่แล้วนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็คือหน้า UI ของเรานั่นเองนะครับหรือว่าหน้าแรกของเกมนี้นะฮะ ก็ถือว่ามี UI ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรกขนาดนั้นนะครับด้านบนซ้ายนะครับจะเป็นตัวละครของเราแล้วก็ชื่อแล้วก็ระบบพลังนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเพชรซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของซาลาเปานะครับจะเป็น stamina นั่นเองนะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็น squad นะครับแล้วก็พวก character support นะครับแล้วก็ระบบในส่วนของกระโปรงกระเป๋าต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องตัวเกมก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมนะครับก็มีทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับรวมตัวหลักของเรา1ตัวนะครับก็บอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์นะครับในการโจมตีธรรมดาก็ยังมีแสงแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับจะมีแสงสวยงามออกมา ดูแบบดูดีมากนะครับ ในส่วนของการเปิดคูณ3นะครับผมมองว่าน่าจะอยู่ที่ chapter 5นั่นเองนะครับจะปลด unlock ให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเกมไหนที่มีคูณ3ให้เรานะครับผมมองว่าทำให้ระยะเวลาในการเล่นของเราเนี่ยล่น ระยะลงนะครับแล้วก็ทำให้เราเล่นเกมได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ
まず文亀さんを評価を。
หลังจากนั้นนะครับตัวเกมจะให้เรานะครับทำการอัปเกรดตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ BR นะครับหรือว่า CP พลังของเราเพิ่มขึ้นนะครับจากพันกว่าตอนนี้เป็น 2,416 แล้วนะครับ ก็ทำการเล่นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับโดยการผ่าน story เรื่อยๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการผ่านด่านที่เร็วนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่สวยงามดูเพลินๆไปก็แป๊บเดียวก็อาจจะถึง chapter 5ถึง10ไปแล้วก็ได้นะครับวันเดียวเท่านั้นนะฮะ รูปแบบการต่อสู้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ UI ต่างๆนะครับ ว่ามันมีหน้าที่แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ character ของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ ว่าตัวละครของเรานะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของระบบหิน rune นั่นเองนะครับ ก็จะบวกนี่เลยนะครับ all hero นะครับ pdef แล้วก็ HP ATK นะครับ แล้วก็ character ATK นะครับ ก็คือตัวละครของเราเองนะครับ แล้วก็ all hero ก็คือ hero ต่างๆนะครับ หรือว่าลูกน้องของเราเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น all hero เหมือนกันนะครับ จะเป็น MDEF นะฮะ ในส่วนของตัวละครของเรานะครับ สามารถที่จะมี skin ได้นั่นเองนะครับ แต่ละ skin นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ status ต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบ skill หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Character Status ของเรานะครับ ว่าตอนนี้เรามีพลังอะไรเท่าไหร่แล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะใส่อาวุธอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็ในส่วนของการเล่นนะครับ มันค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีเวลาผมมองว่าน่าเล่นพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันผ่านด่านได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวละครต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในเกมตอนนี้นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่ายังมาไม่ครบนะครับ Hero Overview นั่นเองนะครับ วันนี้น่าจะเป็น โจโฉหรือเปล่านะครับ ก็มีรูปร่างหน้าตาที่เท่นะครับ แล้วก็มี skill ที่ น่าจะดีนะครับ <laughs> น่าจะดีหรือเปล่านะครับ เป็น supporter นะครับ อันนี้น่าจะเป็นจูล่งหรือเปล่านะครับ ถือหอกสีฟ้าแบบนี้นะครับ คุมธีมมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโบนัสนะครับ หรือว่าค่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ก็เขาก็จะมีบอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่เท่นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ หรือว่าเกม3ก๊กนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมรีวิวประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับที่สำคัญเลยนะครับ มีระบบ Arena ด้วยนะครับ มีระบบ dungeon ด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่างเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้NutserX ต้องรีวิวสั้นๆประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับ จะมา stream ให้ดูนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Sword Chronicle Awakening นะครับ หรือว่าเกม3ก๊กใหม่ล่าสุดแล้วกันนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีสวัสดีไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย